ดูดวงชาวราศีพิจิก นางฟ้าอยากบอกอะไรคุณ คุณจะเฉียดรางวัลที่หนึ่งให้รีบทำบุญนะครับผมเหลือบุญอีกนิดเดียวเอง อีกนิดเดียวท่านก็ได้รับทรัพย์โดยโชค แต่ว่ามันขาดนะครับผมเพราะฉะนั้นจงรีบเร่งนะครับบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งชะตาชีวิตนะครับราศีพิจิกดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม นางฟ้าอยากจะบอกด้วยบุญกุศลวาสนา โชคชะตาของคุณอาจจะเกิดการสับสนงงงวย เอาแน่เอานอนไม่ได้ในโชคชะตา เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาครับผมโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงตั้งบ้านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน กล้าที่จะมุ่งมั่น ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังชะตาแบบนี้ชะตาชีวิตมุ่งมั่น ให้มุ่งตรงไปเรื่อยๆอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าตกตำแหน่งพระราชาถือดาบท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาตกตำแหน่งพระราชาแห่งเหรียญจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาตกตำแหน่งที่ดีแล้วจะรออะไรล่ะ การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตานับมีดดาบปากเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ท่านจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้มีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม สิ่งต่างๆที่เข้ามาในโชคชะตามันเฉียดไปเฉียดมาทำไมถึงเป็นแบบนี้ก็บุญมันไม่พอจะให้ทำยังไงล่ะตกตำแหน่งไพ่แฮงแมนเกิดขึ้นมันเกิดความตึงเครียดถ้ามากมากเข้ามันจะตึงเครียดท่านจงทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสรื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเองราชสีห์มานอนซบตักถ้าจะมีผู้มีอำนาจบุญกุศลวาสนาให้สังเกตกันเอาเองตกตำแหน่งไฮเปอร์เพนครับผมท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงได้แปรเปลี่ยนแปรผันจะทำอะไรอัศวินขี่ม้าถือดาบตั้งขึ้นบ่งบอกถึงการกล้าได้กล้าเสียการที่ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้ามองเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นนับนกน้อยจะนำพาซึ่งข่าวดีแต่หนูนานะผมจะนำพาซึ่งโชคลาภให้สังเกตกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมหอยเชอรี่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นหอยโขงหอยขมนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นสัญญาณบอกกล่าวให้รับพลังธรรมชาติเข้าไว้ พลังธรรมชาติไม่ได้แปลว่าครับท่านจะไปรับแล้วจะร่ำรวยแต่รับเพื่อจิตใจที่แช่มชื่น และเพื่อดวงชะตาเปิดนั่นเองพอเปิดแล้วทีนี้เราก็ต้องหาวิธีจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตารีบมันทำบุญดวงชะตาเปิดเพราะฉะนั้นคนบางคนนะครับผมก็ทำบุญจัดหนักจัดเต็มแต่ทำไมไม่รวยล่ะ ก็เพราะว่าโดนบางอย่างมันปิดกั้นเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเทพเทวดาฟ้าดินเรื่องราวต่างๆเขายังไม่ให้ถึงเวลา แล้วผมท่านก็รีบขอวิงวอนเทพเทวดาฟ้าดินวนบนบันดาล นะครับโดนบันดาล ให้ท่านได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุย ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันให้ร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใด ครับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มมีดดาบปักเต็มหลัง กระวนกระวายกระสับกระส่ายสองดาบเกิดขึ้นในโชคชะตาครับท่านควรที่จะต้องระวังกับคนเข้ามาชิงไหวชิงพริบและพยายามกลั่นแกล้งในดวงชะตาของท่าน มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ดวงสุขสมหวังดังใจหมายมันเกิดความคล่องตัวมันเกิดความแช่มชื่นมันเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงแบบนี้ดวงชะตาชีวิตรับทรัพย์ ครับท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดด ครับผมคนอีช้าให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีเดี๋ยวมันแพ้ของมันไปเอง นางฟ้าอยากจะบอกอะไรคุณอยากบอกว่าคุณโชคชะตาคุณตกตำแหน่งที่ดีแล้วอดทนอดกลั้นหน่อย เพราะว่าจะเฉียดรางวัลที่หนึ่งมันเกือบได้จะบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่แล้ว นะผมการมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ครับผมอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นเป็นเรื่องลี้ลับนะครับท่านควรที่ต้องหลบหลีกซ่อนเร้น นะครับผมด้วยมนต์เสน่ห์มนต์จันทราจะมีคนเข้ามาหลงไหลมาตกหลุมรักเข้ามาเยอะแยะมากมาย นางฟ้าอยากจะบอกว่าณเวลานี้คุณถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนา ดวงชะตาของคุณตกตำแหน่ง The World ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลง ผู้ใหญ่รักก็หลงมีคนโสมนัสเข้ามาเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นก็ระวังกับปีศาจหมู่มารเข้ามานะผมเพราะว่ามีดีและมีไม่ดี วงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค นะครับดวงชะตาตกตำแหน่งเท่าหางอึ่ง นะครับตกตำแหน่งเท่าหางอึ่งเพราะฉะนั้นคิดพินิจไตร่ตรองใช้ความรู้ให้มากอย่าใช้กำลังมากเกินไป โชคชะตาของท่านจะมีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้และจะร่ำรวยต่อแต่นี้ไป ครับชาวราศีพิจิกรับฟังต่อกันยาวๆครับ
ในเดือนนี้ชาวพิจิกคุณอาจต้องเผชิญกับความท้าทาย ในที่ทำงาน อาจมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างองค์กร หรือนโยบายใหม่ๆ ที่ส่งผลกระทบต่อตำแหน่งหน้าที่ของคุณแต่อย่าเพิ่งท้อใจนี่คือโอกาสที่จะแสดงความสามารถและพิสูจน์ตัวเองจงใช้ความเฉียบคมและไหวพริบของชาวพิจิก ให้เป็นประโยชน์ คุณอาจได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญที่ท้าทายความสามารถแม้จะรู้สึกกดดัน แต่จงเชื่อมั่นในตัวเอง ใช้ความละเอียดรอบคอบและความมุ่งมั่นที่มีคุณจะสามารถทำงานนี้ได้สำเร็จลุล่วง ซึ่งจะเป็นการพิสูจน์ศักยภาพ และสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวคุณเอง สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้ อาจมีโอกาสดีๆเข้ามาแต่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบอย่าด่วน ตัดสินใจเพียงเพราะผลตอบแทนที่สูง ให้คำนึงถึงความก้าวหน้าในระยะยาวด้วย ด้านการเงิน การเงินในเดือนนี้ค่อนข้างผันผวนคุณอาจมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นอย่างไม่คาดคิดอาจเป็นค่าซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์ หรือค่าใช้จ่ายฉุกเฉินอื่นๆ จึงควรระมัดระวังในการใช้จ่าย และพยายามสำรองเงินไว้สำหรับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามาอาจเป็นเงินก้อนที่รอมานาน หรือผลตอบแทน จากการลงทุนแต่ก็ไม่ควรประมาท ให้นำเงินส่วนนี้ไปเก็บออมหรือลงทุนเพิ่มเติม สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจอาจเจอปัญหาเรื่องกระแสเงินสดลูกค้าอาจชำระเงินล่าช้าทำให้เกิดปัญหาสภาพคล่องจำเป็นต้องบริหารจัดการอย่างรอบคอบอาจต้องเจรจาต่อรองกับคู่ค้าหรือหาแหล่งเงินทุนเพิ่มเติม ด้านการเรียน สำหรับชาวพิจิกที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้อาจรู้สึกว่าการเรียนหนักหน่วง และท้าทายมากขึ้น อาจมีงานที่ต้องใช้ความพยายามและความอดทนสูงแต่ด้วยความมุ่งมั่นและความเฉลียวฉลาดของคุณจะสามารถผ่านพ้นไปได้ ควรใช้เวลาในการทบทวนบทเรียนและเตรียมตัวล่วงหน้า การวางแผนการเรียนอย่างเป็นระบบจะช่วยให้คุณรับมือกับความท้าทายได้ดีขึ้นอย่าลืมแบ่งเวลาพักผ่อนบ้าง เพื่อไม่ให้เครียดจนเกินไป หากมีโอกาสได้ทำงานกลุ่มหรือโปรเจกต์ร่วมกับผู้อื่น ให้ใช้ความสามารถในการวิเคราะห์ และการแก้ปัญหาของคุณให้เป็นประโยชน์คุณอาจค้นพบมุมมองใหม่ๆ ที่ช่วยพัฒนาการเรียนรู้ของคุณ ยอดค้าขาย สำหรับชาวพิจิกที่ทำธุรกิจหรือค้าขายเดือนนี้อาจพบความผันผวนของยอดขายในช่วงต้นเดือนอาจซบเซาเล็กน้อยแต่จะดีขึ้นในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือน ควรใช้ช่วงเวลาที่ยอดขายไม่ดีนักในการปรับปรุงกลยุทธ์การตลาดวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งของธุรกิจ และหาวิธีเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าหรือบริการการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าเก่า และการหาลูกค้าใหม่ จะช่วยกระตุ้นยอดขายได้ อย่าลืมใส่ใจในเรื่องการบริการหลังการขายด้วย เพราะนี่จะเป็นจุดที่สร้างความประทับใจ และทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำ ใช้ความละเอียดรอบคอบและความเข้าใจในจิตวิทยาของคุณให้เป็นประโยชน์ในการดึงดูด และรักษาลูกค้า เลขนำโชค เลขนำโชคของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้ได้แก่ 2 7 9 14 23 และ 38 ลองนำตัวเลขเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเช่นวันที่ทำธุรกรรมสำคัญเลขที่นั่งหรือแม้แต่การเลือกซื้อสลากกินแบ่งแต่อย่าลืมว่าโชคชะตาเป็นเพียงส่วนเสริมความสำเร็จที่แท้จริงมาจากความพยายามของตัวคุณเอง เกณฑ์การเดินทาง การเดินทางในเดือนนี้ควรระมัดระวังเป็นพิเศษ โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนอาจมีอุปสรรคหรือความล่าช้าเกิดขึ้น ควรวางแผนการเดินทางอย่างรอบคอบเผื่อเวลาให้มากขึ้น และตรวจสอบยานพาหนะให้พร้อมก่อนออกเดินทาง สำหรับการเดินทางไกลหรือต่างประเทศ ควรศึกษาข้อมูลให้ดีและเตรียมตัวให้พร้อมอาจมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันเกิดขึ้นได้แต่ด้วยไหวพริบ และความสามารถในการปรับตัวของชาวพิจิกคุณจะสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดี การเดินทางในช่วงปลายเดือนจะราบรื่นกว่าและอาจนำมาซึ่งโอกาสดีๆ ทั้งในแง่ของการงานและความสัมพันธ์ดังนั้นหากมีโอกาสควรวางแผนการเดินทางสำคัญไว้ในช่วงนี้ สรุป เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและความท้าทายสำหรับชาวราศีพิจิกแต่ด้วยความเข้มแข็งความมุ่งมั่นและไหวพริบของคุณจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้จงใช้ช่วงเวลานี้ในการพัฒนาตนเองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และเตรียมพร้อมสำหรับโอกาสที่จะเข้ามาในอนาคต อย่าลืมดูแลสุขภาพกายและใจของคุณด้วยการพักผ่อนที่เพียงพอและการทำสมาธิจะช่วยให้คุณมีพลังในการเผชิญกับความท้าทายต่างๆได้ดียิ่งขึ้น แม้จะมีอุปสรรคบ้างแต่จงเชื่อมั่นในตัวเองและพลังภายในของคุณชาวพิจิก มีความเข้มแข็ง และความสามารถในการฟื้นตัวสูงคุณจะผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้อย่างแน่นอนและจะพบว่าตัวเองได้เติบโตและแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม จงเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาและอย่าลืมว่าทุกความท้าทายคือโอกาส ในการพัฒนาตนเองเชื่อในดวงดาวที่ส่องสว่างนำทางคุณแต่อย่าลืมว่าคุณเองก็มีพลังที่จะสร้างโชคชะตาของตัวเองเช่นกัน ชาวราศีพิจิกเตรียมตัวให้พร้อมเพราะเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และความเข้มข้นทางอารมณ์ดาวพลูโตซึ่งเป็นดาวประจำราศีของคุณกำลังส่งอิทธิพลอย่างมากทำให้คุณรู้สึกถึงพลังงานที่เข้มข้นและความปรารถนาที่จะค้นหาความจริงในทุกเรื่อง ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวพิจิกที่มีคู่แล้วเดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาแห่งการทดสอบความสัมพันธ์ คุณอาจรู้สึกว่า ต้องการความลึกซึ้ง และความเข้าใจมากขึ้นจากคู่ของคุณอย่างไรก็ตามความเข้มข้นทางอารมณ์ของคุณอาจทำให้เกิดความขัดแย้งได้ง่าย ดังนั้นการสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก คำแนะนำสำหรับคนมีคู่ 1. พยายามควบคุมอารมณ์หึงหวงที่อาจเกิดขึ้นได้ง่าย 2. ใช้เวลาในการพูดคุยกับคู่ของคุณอย่างลึกซึ้งเพื่อเสริมสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกัน 3. หากมีปัญหาใดๆที่ค้างคาใจนี่เป็นเวลาที่ดีในการนำมาพูดคุยและแก้ไข 4. ให้ความสำคัญกับการสร้างความไว้วางใจและความซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์ ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวพิจิกที่โสดเดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นในด้านความรักคุณอาจพบกับคนที่ดึงดูดความสนใจของคุณอย่างมาก และรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่เข้มข้นอย่างไรก็ตามควรระมัดระวังไม่ให้ความรู้สึกเข้มข้นนี้ทำให้คุณรีบร้อนตัดสินใจ คำแนะนำสำหรับคนโสด 1. เปิดใจให้กับความสัมพันธ์ใหม่ๆแต่อย่าด่วนสรุปหรือคาดหวังมากเกินไป 2. ใช้พลังในการสังเกตและหยั่งรู้ของคุณในการทำความเข้าใจคนที่คุณสนใจ 3. อย่าเพิ่งเปิดเผยตัวตนทั้งหมดของคุณในทันที ให้เวลากับการค่อยๆทำความรู้จักกัน 4. ระวังอย่าให้ความหึงหวงหรือการครอบครองเข้ามามีบทบาทมากเกินไปในช่วงเริ่มต้นความสัมพันธ์ ข้อควรระวังทั่วไปสำหรับชาวราศีพิจิกในเดือนนี้ 1. ความเข้มข้นทางอารมณ์ ชาวพิจิกมักมีอารมณ์ที่เข้มข้นอยู่แล้ว และในเดือนนี้อาจจะยิ่งรู้สึกเข้มข้นมากขึ้น พยายามหาวิธีระบายอารมณ์อย่างสร้างสรรค์เช่นการออกกำลังกายการทำสมาธิหรือการทำงานศิลปะ 2. ความหวาดระแวง ด้วยพลังการหยั่งรู้ที่แรงกล้าคุณอาจรู้สึกว่าเห็นสิ่งที่ซ่อนเร้นได้ง่าย แต่ระวังอย่าให้กลายเป็นความหวาดระแวงโดยไม่มีเหตุผล 3. การควบคุม ความต้องการควบคุมสถานการณ์อาจเพิ่มสูงขึ้น พยายามปล่อยวาง และยอมรับว่าบางสิ่งอยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา 4. การเปลี่ยนแปลง เดือนนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตคุณไม่ว่าจะเป็นด้านความรัก หรือด้านอื่นๆ จงเปิดใจยอมรับการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้น โอกาสที่ดีในเดือนนี้ 1. การค้นพบตัวเอง นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทำความเข้าใจตัวเองในระดับลึกคุณอาจค้นพบแง่มุมใหม่ๆของตัวเองที่ไม่เคยรู้มาก่อน 2. การเติบโตทางจิตวิญญาณ พลังงานที่เข้มข้นในเดือนนี้อาจนำไปสู่การเติบโตทางจิตวิญญาณอย่างมาก หากคุณเปิดใจรับ 3. ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง แม้จะมีความท้าทายแต่นี่ก็เป็นโอกาสในการสร้างความสัมพันธ์ ที่ลึกซึ้งและมีความหมายมากขึ้นทั้งกับคนรักและเพื่อน 4. ความสำเร็จในการแก้ปัญหา พลังการวิเคราะห์และอย่างรู้ของคุณจะแข็งแกร่งมาก ทำให้คุณสามารถแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนได้ดี โดยสรุปเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เข้มข้นและท้าทายสำหรับชาวราศีพิจิกแต่ก็เต็มไปด้วยโอกาส ในการเติบโตและพัฒนาตนเองทั้งในด้านความรัก และด้านอื่นๆของชีวิตจงใช้พลังงานนี้อย่างชาญฉลาดและคุณจะพบว่าตัวเองก้าวหน้าไปอีกขั้นเมื่อสิ้นสุดเดือนนี้